สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับ เข้าสู่TONYมือใหม่หัดเทรดครับสำหรับวันนี้ก็ day ที่ร้อยสิบเจ็ดได้ยินเสียงออกออเดอร์ ไม้ถวายวัด ไม้นี้เขาเรียกว่าไม้ถวายวัด ชมอย่างเดียวเลยค่ะ ดูเดี่ยวยังไม่ขำเท่านี้ เออผมว่าจะไป stand alone บน Impact Hall เหมือนกันนะ ไป Talking with โนตอุดมอะสร้างพัดลมเป่าแม่ง อยู่ข้างล่างกูก็ว่างพออยู่แล้ว เอาพัดลมเป่าแม่งเลย เออ นี่ใบพัด แล้วจะวาดให้มันหมุนนี่กูต้องทำยังไงอะฟิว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 นี่พัดลมกำลังหมุนนะฟิวฟิวฟิวตอนแรกก็เป็นครูที่มียันต์อะตอนนี้คือคิดว่าตัวเองเป็นโดเรมอนไปแล้วไอ้เหี้ยมีของวิเศษออกมาเรื่อยเลย เดี๋ยวก็พัดลม เดี๋ยวก็เต่า เดี๋ยวก็จิ้งจก ไป ทุกคนอย่าคิดว่าผมออกออเดอร์แล้วผมไม่เครียด ผมก็เครียดนะเวลามันลบอะ